สบายดีสบายดีอันน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่อยได้เดินทางมาฮอดเมืองปากชันแขวงบอลิคำไชละ เมืองปากชันแขวงบอลิคำไชนี่เพิ่นกำลังก่อสร้างโขข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ห้าพี่น้องเอ้ย จากปากชันนี้ไปจังหวัดบึงกาฬประเทศไทย อันน่ะห่างแต่เมืองปากชันมานี่ก็ประมาณสิบกิโลเมตรพี่น้องเอ้ยละกาเพิ่นกำลังก่อสร้างโขข้ามแม่น้ำโขง บ่อนที่เฮาเห็นนี่เพิ่นอันน่ะสร้างแล้วก็คือห้องการประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยห้องลาห้องการอันน่ะบ่อนที่อันน่ะสินค้าขาออกขาเข้าบ่ประมาณนี้บ่ หรือว่าแนวเลย ค่อยก็บ่ฮู้ไปเลยหั้นนะเพราะว่าตัวนี้น่ะแล้วแล้วคล้ายๆคือโรงเฮนพี่น้องเอ้ยมันยาวๆคือโรงเฮนนี่ล่ะ อันนี้คืออันน่ะ ป้าย ป้ายอันน่ะ เพิ่นติดไว้นี่นะนะป้ายอันน่ะโครงการนะนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเขียนเสื้อโครงการก่อสร้างโขข้ามแม่น้ำโขงมิตรภาพลาวไทยแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไส้ อันน่ะ รายละเอียดรายละเอียดอันน่ะของการก่อสร้างนะมีสองสัญญาเด้พี่น้องเอ้ยนี่นี่ มูลค่าการก่อสร้างห้องน้อยๆอยู่หลุมพี่น้องนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่ มูลค่าการก่อสร้างเป็นเงินบาท สัญญาที่หนึ่งล่ะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เศร้าสองบาทกับเจ็ดสิบสตางค์สัญญาที่หนึ่งนะ และสัญญาที่สองบาทนี้ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบสามล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาทพี่น้องเอ้ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามละกว่าล้านบาทสัญญาที่สองแล้วก็ระยะอนาการก่อสร้าง สัญญาที่หนึ่งนี่สาม สามสิบหกเดือน สัญญาที่สองนี่สามสิบเดือน มือลงมือการก่อสร้างวันที่สี่เดือนหนึ่งสองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้นะอาณาสัญญาที่สองบัดนี้ก็วันที่หนึ่งเดือน วันที่สี่เดือนหนึ่งสองพันนานา เศร้าเอ็ดคือการสัญญาที่สองกับพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามือสำเร็จโครงการนี่สัญญาที่หนึ่งจะอาณาสำเร็จสากว่า วันที่สามเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบสี่สัญญาที่หนึ่งนะนะสำเร็จสากว่าแต่สัญญาที่สองนี่ จะสำเร็จในวันที่สามเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบสามอันนี้คืออาณา แผนการเพิ่นว่างไว้เฮ้อมันสำเร็จนะพี่น้องเอ้ยปีสองพันยี่สิบสี่ สำเร็จแน่นอน อันนั้นคือตัวอย่างรูปโขแล้วก็ทัดไปเม้นอนาด้านด้านใหญ่หน้าด้านใหญ่พี่น้องเอ้ย รายละเอียดของการก่อสร้างอยู่นี่ เจ้าของโครงการแม้นอนากรม กรมโคทางกระทรวงโยธาธิการและขนส่งพี่น้องเอ้ย อยู่นี่นี่เพิ่นจะบ่บ่อนาความยาวของโคข้ามแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นจะบ่บ่อนาความกว้างของโคเพิ่นก็บ่ได้เขียนไว้อยู่นี่หั้นนะ แล้วก็เส้นทางแต่นี่เข้าไปหาโคเพิ่นก็บ่ได้เขียนไว้ว่ามีความยาวเท่าเลอมีความกว้างเท่าเลอเพิ่นก็บ่ได้เขียนไว้พี่น้องเอ้ย อยู่นี่นะมันอาจจะอยู่ในสัญญาที่หนึ่งสัญญาที่สองหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาจะขี่รถอนา เข้าไปเลาะเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิเข้าไปฮอดบ่พุ่น ถ้าว่าเพิ่นบ่ให้เข้าเฮาก็อ้อมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าเป็นเอาเลิกกาติดตามเป็นน้ำเดียวเด้อ เดี๋ยวเฮาสิเลี้ยวเข้านี่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮอเข้าบ่นี่ เบิ่ง เข้าฮอดสิเลิกกะฮอดบ่อนนั้นเอา โอ้เพิ่นเฮ็ดทางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นเส้นทางจักเลนนี่โอ้หกเลนพุ่นใดพี่น้องเอ้ยข้างละนะข้างละสามเลน เออ เป็นเส้นทางหกเลนแล้วก็มีไล่ทางนี้พี่น้องเอ้ยนี่นี่มีไล่ทางนี้สองเมตรห้าสิบ โอ้เพิ่นเฮ็ดทางใหญ่อีหลีอันนี้นะ เพิ่นเฮ็ดทางเข้าไปฮะนะ เป็นเส้นทางหกเลนข้างละสามเลนข้างนั้นก็สามข้างนี้ก็สาม แล้วก็มีไล่มีไล่ทางกันอีกประมาณสองเมตรห้าสิบ อันนี้คือบริเวณล่างล่างอันน่ะบ่อนจอดรถบ่จักนี่ บ่ฮู้ว่าเข้าไปได้บ่เด้ทางหน้าเพิ่นมีการก่อสร้างด้านใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ไปนี่น่าจะบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่ไปตามรถเพิ่นไปนี่ก็เจ้าว่าได้นี่ ไปทางนั้นนี่เพราะว่าเพิ่นกำลังก่อสร้าง เขาจะไปตามรถเพิ่นไปเลย ถ้าว่าเฮาขี่รถเข้าไปได้นี่มันสิอ้ออยู่บ้านโกยนี่พี่น้องเอ้ยไปฮอดบ้านโกยพุ่นแหละ บ้านโกยอ่ะนะเมืองอ่ะนะปากชันแขวงบริคำไช โอ้โหว่าไปได้บ่เด้ เออเฮาสิลัดไปบ้านโกยเลยพี่น้องเอ้ย บริเวณเขตก่อสร้างพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้เป็นด้านใหญ่อยู่คุณเป็นด้านใหญ่ ด้านนั้นรถอ้อรถเข้า ตัวนี้นี่น่าจะน่ะเป็นบ่อนคัดสินค้าเข้ามาว่าจัง เดาไปได้ซื้อเดาบ่ฮู้เนาะ เข้ากับบ่ฮู้รายละเอียดเนี่ย โอ้ มีความคืบหน้าหลายสมโพธิเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นพดน้ำตลอดเลยที่ใดบ่อนที่น่ะเป็นเพิ่นก่อสร้างนี่นะเพิ่นพดน้ำอยู่ตลอด โอ้ด้านใหญ่อยู่พุ่นก็เป็นอาคารใหญ่แต่เพิ่นทันได้แล้วตัวนะ ออกไปได้บ่เด้พี่น้องเอ้ยพวกข้างหน้าเขานี่นะ คือสิได้อยู่ดอก เขาต้องการไปอย่างนะฮอดบ้านโกยเลยได้บ่เด้ เพิ่นกำลังก่อสร้าง <laughs> เข้ารถ ไปเลยเลย อันน่ะ ขอทานได้ไปฮอดบ้านโกยก็ได้บ่ โอ้เพิ่นไม่ไปอยู่เนาะโอ้ขอบใจขอบใจ เพิ่นว่าได้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้รอเบิ่งโครงการ เฮ็ดโผข้ามแม่น้ำโขง ไกลเติบได้จาก ทางง่ายเข้าไปนะสามสี่กิโลเมตร อันนี้คือเส้นทางพี่น้องเอ๋ยเส้นทางเข้าไปเสื้อโข โขข้ามแม่น้ำโขง อันนี้คือจะเป็นทางสี่เลนตัวนี้นะอาจจะบ่ได้ทางหกเลนคือกันกับบอนที่เข้ามาทำอิฐนะจากอันนะทางเลขสิบสามไต้เข้ามาหาด้านง่ายเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเส้นทางหกเลน แต่ตัวนี้นี่อาจจะเป็นเส้นทาง สี่เลนสี่เลนหรือว่าอาจจะน้อยกว่าหันก็ได้หรือว่าประมาณนั่นนะ สิบสองเมตรบ่ สี่เลนแน่นอนพี่น้องเอ้ยว่าทางหน้านี่เพิ่นปูแล้วนี่ เพิ่นปูทางแล้วนี่ โอ้ตัวที่เพิ่นปูนี่บ่ได้ใหญ่ปานใดได้พี่น้องประมาณหกเมตร ปูทางเส้นนี้นะ หกเมตร เออ มันมีสองทางนะทางนั้นได้ทางนั้นก็ยันซ้ำๆกันเพิ่นปูทางนี้นะ ทางละหกเมตรบ่จะ ยุคกลางเถิงในเพิ่นอาจจะปูต้นไม้ต้นนี้อย่างไส้ได้นี่นะแถวนี้นี่ ฟ้านั้นได้ฟ้านั้นก็เป็นทางขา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 นะขาไปขาขาขากลับทางนี้ก็ขาเข้าโกนะ เออ เป็นทางที่บ่ใหญ่เริ่มน้องเอ้ย หรือว่าเพิ่นสิปูเอาไปอีกบ่หรือว่าเดี๋ยวเริ่ม โอ้เป็นบ้อนสลับ สลับกันนั้นได้นี่เลยพี่น้องสลับทางเดี๋ยวนี้ เป็นบ้อนสลับทางเออยกตัวอย่างว่า สลับซ้ายสลับขวานะ โอ้เป็นบ้อนสลับทาง เพราะว่า ทางนะประเทศไทยเพิ่นจะแล่นแล่นรถนะเบื้องเบื้องซ้าย เบื้องซ้าย ทางเฮาพอแล่นรถเบื้องขวาแล้วบ่อนสลับทางอยู่นี่ เพิ่นละเฮ็ดเป็นแบบนี้บ่อนสลับทางนะโค้งโค้งเสื้อกันแบบนี้ก้อยตีนกาพี่น้องเอ้ย ก้อยตีนกวากาหาหากัน เพิ่นจะเฮ็ดสไตล์ก้อยตีนกาหากันเลย โอ้ แสดงว่าแล้วไว้สมควรไหมพี่น้องเอ้ยค่อยมาปีกายนี่เพิ่นหากับบุกเบิกหน้าดินฮะนะ หาก็เริ่มเฮ็ดเริ่มอันนั้นเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามาปีนี้รู้สึกว่าว่า คืบหน้าหลายเติบเส้นทางนี่แหละตัวที่คืบหน้านะ แต่ว่าอาคารนั่นนะ สำนักงานก็ตัวแล้วแล้วก็มีนะ แม่บาดนี้เฮาสิไปได้อยู่บ่บาด เฮ็ดบาดนี้เฮาสิไปทางเลอ เพิ่นกำลังเฮ็ดอะนะส้นโขอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่อนน่ะนะโขลงไปนะนะแล้วเขาสิไปได้อยู่บ่บาดนี้ โอ้น่าจะลงนี้ได้พี่น้องเอ้ยลงนี้ได้ลงนี้ลงนี้ ลงนี้ได้เออ นี่ อยู่เบื้องกันทางเทิงเนี่ยเป็นโขเด้อบ่อนทางขึ้นโขนะนะพี่น้องเอ้ย ทางขึ้นโขเลยอันนี้นะ ขอบเขตอนาโคกับเพิ่นเฮ็ดโหอ้อมไว้โอ้ โอ้มาปีกายนี้ยังบ่ได้มีพี่เลยได้มีแต่บุกเบิกหน้าดินแต่ว่ามาปีนี้นี่เพิ่นเฮ็ดน่ะนะเสาพี่เลย ก็เยอะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ไปเฮ็ดเป็นเสาเป็นเสานี่เสาโขนะนะ เออ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นเสาเป็นเสาเป็นอันนั้นเลย อยู่ทางในนี่ก็มีแต่แคมป์มันนะพนักงานพนักงานเฮ็ดเวอยู่ในอัน บ่อนเฮ็ดโขข้ามแม่น้ำโขงนี่นะ เออเนี่ยเฮาสิไปทางใดบัด
อ๋อ
ไปเยี่ยมส้มก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้โหเฮ็ดไหวเนาะ ส่ง
ว้า
ที่เหือ
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดอนาโคข้ามแม่น้ำโขง จุดส้ม จุดส้มการก่อสร้างโอ้ นี่จุดส้มการก่อสร้าง
อืมประเทศไทยกำลังกำลังบุกเบิกเนาะ
ฝั่งนั้นนี่เป็นฝั่งอนาบึงกาฬพี่น้องในจังหวัดบึงกาฬแต่บ่ฮู้ว่าขึ้นกับอำเภอพี่แล้วฝั่งนั้นนะ แต่ฝั่งลาวเฮากะเพิ่นหากะเฮ็ดโคอนาเสาเสาลงไปหากะได้เสาที่หนึ่ง เสาที่สองเพิ่นกะทันได้เฮ็ด ลงไปฮอด
เมืองไทย
อยู่ฝั่งไทยนี่รู้สึกว่าเคอทางเยอะเลยพี่น้องเอ้ย เฮาเห็นรถแล่นมักหลายๆอยู่ปูนนะเส้นทางเลาะน้ำโขงเขาเจ้า เคอทางเยอะอีหลีอยู่ไทยนะ
แต่ว่าเขาเฮ็ดครัวค่ะเลยเนาะ
แปะทางเยอะเลยบ่จัก อยู่เฮานี่ขี่รถเข้ามานี่ไกลได้ สามลักสามกิโลเมตรพู้นแหละเฮาขี่รถเข้ามานะ อันนี้นี่น้ำคลองไหลมาแต่ ทางเหนืออันนี้นะพี่น้องไอ้ทางเหนือเด้อทางนี้นะทางเหนือไหลมาแต่เวียงจันทน์ขึ้นไปฮอดพู้นแล้ว ฮอดหลวงพ่อบางขึ้นไปแขวงบ่อแก้วพู้นแล้วพุ่นนะ น้ำคลองไหลมาแต่ทางเหนือ วันนี้นะทางเตอร์นะทางนี้พี่น้องเอ้ยทางเตอร์ทางเตอร์และทางนี้นี่ ไหลไปไหลไปฮอดแขวงสะหวันนะเขตฮอดอาณาแขวงจำปาสักแล้วก็ลงไปพู้นแล้ว ลงไปทางเตอร์เลยจนฮอดกัมพูเจตกเสือทะเลพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นเอารถ ลงไปอยู่บักหั่น ลงไปเอาน้ำมาซีดเสื้อทางบ่จ๊ะ เสานี่อันน่ะเพิ่นเฮ็ดได้จากต้นแล้วนี่ จากหั่นมากก็ หนึ่งต้นสองต้นสามต้น สี่ต้น ต้นที่ห้าตัวนี้ต้นที่ห้า หากได้สี่ต้นที่แล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่ เสาหนะได้สี่ต้น ต้นที่ห้าก็คือนะเพิ่นกำลังมัดเหล็กมัดอีหยังแล้วแล้วก็สิเทปูนลงไปบ่เนี่ย ต้นที่หกอยู่พูนกำลังฝังฝังเสาเข็มต้นที่เจ็ด คือสิบ่อนาบ่บ่ยาวปะเลิกโขข้ามแม่น้ำคลองอยู่อนาปากสั้นนี่นะ บึงบึงกาฬปากสั้นนี่คือสิบ่ยาวปะเลิกพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไทยนี่โคนะมาแต่แผ่นดินมาเพื่อสิมาฮอดอันน้ำคลองนี่คือสิว่าหลายเสาเทว่าโค โคเขาเจ้านะพี่น้องเนาะ หลายเสาอีหลี เฮาเหลียวเบิ่งไปแนวนี้โอ้บักหลายๆเสานะเสาโคข้ามแม่น้ำคลองนะ บ่แม่นเสาแต่แผ่นดินนั่น เขาขึ้นไปหะนะคือหลายเสาอีหลีแต่ว่าฝั่งเฮานี่มีนะ น้อยเดียวเนอะ มีสามสี่เสามีสี่เสาอยู่นี่นะ มีสี่เสา เดี๋ยวนี้ก็คือแคมป์นะแคมป์นะพนักงานเพิ่นก่อสร้าง โอ้รถเคนเพิ่นนี่ เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ค่อยได้เดินทางมาฮอดอันน่ะเมืองปากชันแขวงบอลิคำไชละแล้วก็มาแวะเบิ่งเพิ่นอันน่ะสร้างโขข้ามแม่น้ำโขง สร้างโขข้ามแม่น้ำโขงจากอันน่ะปากชันนี้ไปหาบึงกาฬพี่น้องเอ้ย บ่อนที่อันน่ะเพิ่นก่อสร้างโขข้ามแม่น้ำโขงนี่นะห่างแต่ตัวเมืองปากชันมาทางเหนือทางเลขที่สิบสามเหนือ ทางเลขที่สิบสามใต้ อันน่ะขึ้นมาทางเวียงจันทน์พี่นะพี่น้องเอ้ย ห่างแต่ปากชันขึ้นมาประมาณสิบกิโลเมตร แล้วก็บ่อนจุดที่เพิ่นสร้างโขข้ามแม่น้ำโขงนี่ก็คือบ้านโกย บ้านโกยเมืองอันน่ะปากชันแขวงบอลิคำไช มูลค่าอันน่ะการก่อสร้างโขนี่ก็เพิ่นแบ่งออกเป็นสองสั้นระยะได้พี่น้องเอ้ย ระยะที่หนึ่งก็คือสามร้อยเจ็ดสิบเก้ากว่าล้านบาทสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านปลายๆแล้วก็ระยะที่สองนี่ก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามกว่าล้าน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามกว่าล้านบาทระยะที่สองหั้นนะเพิ่นเฮ็ดสำเร็จในอันน่ะปีสองพันยี่สิบสี่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า สิทันกับอันน่ะแผนการบ่เพราะว่าระยะนี้ก็เป็นระยะอันน่ะ พยาธิโควิดเด้หั้นนะ แต่ว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างนี่รู้สึกว่าแล้วหลายแล้วได้เฮาขี่รถเลาะมาตามเส้นทางนี่ก็เพิ่นน่ะนะ การเฮ็ดทางนี่นะคือรู้สึกว่าแล้วไวสมควรการเฮ็ดทางนี่ยังเหลือเพียงแต่การก่อสร้างอะนะสำนักงาน แต่ละในด้านนะสำนักงานอยู่ด้านสำนักงานภาษีบ่อากรบ่นี่นะพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วแล้วก็ บ่อนสร้างโคนี่ก็ยังบ่แล้วหั้นนะก็คืออันน่ะสำคัญแท้ๆก็คือโคนี่แหละแต่ก็ยังบ่แล้วคักบ่แม่นยังบ่แล้วคักสิดอกก็มีความคืบหน้าหลายสมควรเพราะว่าเฮามาปีกายนี้ เฮามาปีกายนี้น่ะ เพิ่นทันได้ลงเสาซำได้พี่น้องเพิ่นทันได้ลงต่อหม้อซ้ำแต่ว่าปีนี้นี่ได้หลายเสาละฝั่งไทยก็คือสิฮอดน้ำของและแต่ฝั่งเฮานี่ฮอด ฮอดน้ำของและเสาพวกนี้พี่น้อง พอลงน้ำของแล้วพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ขอขอบเจอขอขอบเจอ